สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรฝากกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมถ้าเกิดว่าฟอร์มการเล่นภายใต้การคุมทีมของเทนฮากยังไม่ดีขึ้นนะครับโดยว่ากันว่านะครับในตอนนี้สโมสรเนี่ยได้มองถึงการที่จะแต่งตั้งรุด ฟาน นิสเตลรอยขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมขัดตาทัพไปก่อนสักช่วงหนึ่งจนกว่าจะหาผู้จัดการทีมคนใหม่มาแทนได้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับในกรณีที่แมนยูจะเปลี่ยนแปลงโค้ชคนใหม่เนี่ยบอร์ดบริหารแมนยูก็ยังไม่รีบร้อนที่จะพิจารณาเพื่อปลดเทนฮากออกณเวลานี้แต่จะพิจารณาอย่างรอบคอบและก็ถี่ถ้วนนะครับประมาณว่าขอพิจารณาให้ละเอียดซะก่อนถ้าเกิดว่ามันโอเคละถึงเวลาปลดแล้วถึงจะปลดนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆผลงานแค่แพ้สเปอร์มาเนี่ยอ่าแล้วก็ปลดเลยนี่ไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่อย่างนั้นนะเพราะว่าถ้าเกิดปลดเทนฮากเนี่ยทางบอร์ดบริหารแมนยูก็ต้องเสียค่าชดเชยให้กับเทนฮากอีกด้วยนะครับอ่าค่าฉีกสัญญานั่นแหละค่ายกเลิกสัญญานะครับซึ่งดูเหมือนว่าในเวลานี้เนี่ยเหล่าสาวกปีศาจแดงก็ได้แต่ทำใจเชียร์แมนยูต่อไปนะครับแล้วก็ต้องรอดูว่าผลงานของเทนฮากหลังจากนี้ไปเนี่ยจะดีขึ้นหรือไม่ถ้าเกิดว่ายังไม่ดีขึ้นเลยแล้วก็ไม่มีแนวโน้มว่าจะดีขึ้นเลยแน่นอนนะครับเทนฮากอาจจะโดนเด้งและคนที่จะมาเป็นโค้ชคนใหม่แทนหรือขัดตาทัพเนี่ยก็จะเป็นทางด้านรุดฟานนิสเตลรอยนั่นแหละส่วนโค้ชที่จะมาคุมทีมแมนยูแบบระยะยาวเนี่ยก็ต้องรอดูบอร์ดบริหารแมนยูนะครับว่าจะพิจารณาเอาใครมาและผมเชื่อว่าบอร์ดบริหารแมนยูเนี่ยจะพิจารณาอย่างจริงจังและถี่ถ้วนเนื่องจากว่าพวกเขาเนี่ยลงทุนในการซื้อนักเตะเข้ามาในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วเนี่ยเป็นจำนวนเงินไม่ต่ำกว่าสองร้อยล้านปอนด์แล้วนะครับพวกเขาไม่ยอมที่จะให้มันล้มเหลวแบบนี้หรอกก็ต้องรอดูกันไปสักระยะหนึ่งครับอดใจนิดนึงนะเหล่าสาวกปีศาจแดงทุกท่านนะครับใกล้แล้วล่ะใกล้ที่จะโดนเด้งนะครับอ้อเกือบลืมไปเลยนะครับอันนี้ก็ตามรายงานจากดอปลอสันผู้สื่อข่าวจาก อี เอส พี เอ็น นะครับที่ออกมารายงานแจ้งให้ทุกคนมาเพื่อทราบนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากฟาบิซิโอ โรมาโนแล้วก็สกายสปอร์ตที่ได้ออกมารายงานตรงกันนะครับว่าในตอนนี้นะครับทางด้าน eriktenhak จะยังคงได้รับการสนับสนุนจากบอร์ดบริหารแมนยูอยู่และยังไม่มีแผนที่จะเปลี่ยนผู้จัดการทีมในอนาคตอันใกล้นี้แม้ว่าเทนฮากจะพาทีมแพ้สเปอร์ด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสามก็ตามแต่พวกเขายังมีความเชื่อว่าเทนฮากจะพาแมนยูกลับขึ้นสู่จุดสูงสุดได้ถึงแม้ผลงานของเทนฮากจะยังไม่เป็นไปตามเป้าที่พวกเขาต้องการก็ตามนะครับซึ่งดูเหมือนว่าในตอนนี้เหล่าบอร์ดบริหารแมนยูกับเทนฮากจะยังไม่ได้มีการพูดคุยใดๆทั้งสิ้นเกี่ยวกับอนาคตของเขาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเขาออฟไซด์นะครับที่ออกมารายงานว่า ในตอนนี้นะครับบอร์ดบริหารแมนยูกำลังซุ่มพิจารณามันซิมิเลโนอันเลกีเข้ามาแทนที่ตำแหน่งเทนฮากถ้าเทนฮากนั้นโดนปลดโดยว่ากันว่านะครับในขณะนี้เนี่ยทางอันเลกียังเป็นโค้ชว่างงานอยู่ตั้งแต่เขาเนี่ยแยกทางกับยูเวนตุสเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับนี่ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับแมนยูนะครับเพราะว่าทางอัลเลกีเนี่ยเหมือนเขาจะมีประสบการณ์มากมายเหมือนกันนะฮะในการคุมทีมและอีกอย่างนะครับเราอาจจะได้เห็นสไตล์การทำทีมใหม่ถ้าเกิดว่าอัลเลกีเข้ามาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้ว่าแมนยูกับอัลเลกีจะมีข่าวเชื่อมโยงกันแต่ว่าทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังไม่ได้ติดต่อไปหาอัลเลกีแบบจริงๆและทางอัลเลกีก็ยังไม่ได้ติดต่อมาหาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนกันนะครับซึ่งนี้ก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นนะครับก็ต้องมารอดูกันว่าทางแมนยูกับอัลเลกีเนี่ยจะได้ย้ายมาร่วมงานกันหรือไม่นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเมสันเมาส์กับไมนูนะครับที่ในตอนนี้นะครับทางสโมสรแมนยูกำลังรอผลการตรวจนะครับว่าทั้งสองคนเนี่ยจะมีอาการบาดเจ็บมากน้อยเพียงใดนะครับซึ่งดูเหมือนว่าอาการบาดเจ็บของเมสันเมาส์นะครับจะไม่รุนแรงสักเท่าไหร่เนื่องจากว่าเจ้าตัวเนี่ยได้ออกมาโพสต์สตอรี่ ไอ จี นะครับว่าอาการบาดเจ็บที่ศีรษะของเขาเนี่ยจะไม่ได้รุนแรงมากนักซึ่งคาดการณ์กันว่าเมสันเมาส์นะครับอาจจะได้ลงซ้อมกับเพื่อนในระหว่างที่จะพบกับปอร์โต้ในวันพฤหัสบดีที่ใกล้จะถึงนี้นะครับส่วนทางด้านคอบบี้บินูนะครับเราก็ยังไม่รู้สาเหตุที่ชัดเจนซึ่งในตอนนี้เหล่าทีมแพทย์แมนยูเนี่ยกำลังเร่งวินิจฉัยกันอยู่และทางด้านผู้จัดการทีมอย่างเทนฮากนะครับก็ยังได้ออกมาให้สัมภาษณ์อีกว่า ในตอนนี้ผมยังพูดอะไรไม่ได้ผมต้องรอข้อมูลจากทีมแพทย์ก่อนแต่แน่นอนว่าเมื่อนักเตะถูกเปลี่ยนตัวออกก่อนจบ สี่สิบห้า นาทีแรกเนี่ยมันจะเป็นเรื่องน่ากังวลพอสมควรสำหรับคนเป็นโค้ชอย่างเขานะครับ ในส่วนของคอบบี้มินูเนี่ยผมคิดว่านะครับอาจจะมีอาการบาดเจ็บเหมือนที่เขาเคยเจ็บมาแล้วแหละ ช่วงที่เขาลงลงไม่ได้นะซีซั่นก่อนๆนะฮะเขาเคยมีอาการบาดเจ็บตรงนี้อยู่ซึ่งผมผมเดาเลยนะว่าทีมแพทย์เราเนี่ยน่าจะไม่สามารถที่จะทำให้มันหายถาวรได้นะฮะผม <laughs> ผมอยากให้บอร์ดบริหารแมนยูเนี่ยโละทีมแพทย์ทิ้งซะดีกว่านะเอาทีมแพทย์ใหม่มันดีกว่านะครับมันไม่ไหวอะทีมแพทย์ยิ่งยิ่งดูแลนักเตะนักเตะก็ยิ่งเจ็บเพิ่มผมก็งงเหมือนกันนะฮะอ่ะก็คงต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่าอนาคตของเทนฮากกับแมนยูเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็นักเตะปีศาจแดงเนี่ยจะเตะไล่โค้ชเหมือนที่ผ่านมากันไหมนะครับ เพราะว่าในการที่แมนยูจะบุกไปเยือนปอร์โต้บนเวทียูโรปาลีกในวันพฤหัสบดีนี้เนี่ย มันก็เป็นศึกที่แบบ เจียดเป็นเจียดตายนะเป็นบอลถ้วยนะครับซึ่งผมฟันธงเลยแล้วว่าเทนฮากเนี่ย มีวิธีเดียวละที่อยากจะอยู่ต่อก็คือต้องคว้าถ้วยนี้ให้ได้ถ้าเกิดว่าคว้าไม่ได้เนี่ยแน่นอนว่าเด้งแน่นอนนะครับและคุณอย่าลืมอีกนะเมื่อพบกับปอร์โต้เสร็จแล้วเนี่ยเทนฮากก็ต้องเตรียมทีมเพื่อจะมาพบกับแอสตันวิลล่าในศึกพรีเมียร์ลีกอีกด้วยเพราะทุกคนอย่าลืมนะครับว่าแอสตันวิลล่าตั้งแต่แต่งตั้งอูไนเอเมรี่เข้ามาเนี่ยแอสตันวิลล่าไม่เหมือนเดิมครับทุกคนน่ากลัวขึ้น และอีกอย่างแอสตันวิลล่านะครับได้ไป ยู ซี แอล นะทุกคน อย่าอย่าไปอย่าไปดูถูกเขานะผมว่าแมนยูโดนแน่นอนนะครับโอลินวัสกี้ยิงแน่นอนนะฮะ ไม่อยากจะพูดเลยนะอ่ะเชียร์กันต่อไปนี่แหละมันได้เชียร์กันแล้ว ต่อมานะครับก็ตามรายงานจาก Daily Star สื่อของอังกฤษนะครับที่ต่อมารายงานว่าบอร์ดบริหารแมนยูได้ใส่รายชื่อซิโมเน่อินซากิอยู่ในลิสต์รายชื่อที่พวกเขานั้นต้องการจะให้มาคุมทีมแมนยูเป็นคนต่อไปถ้าพวกเขาตัดสินใจแยกทางกับเทนฮากนะครับซึ่งว่ากันว่าในขณะนี้เป็นเพียงแค่การพิจารณาเพื่อล่ารายชื่อเข้ามาอยู่ในลิสต์รายชื่อที่พวกเขานั้นต้องการเท่านั้นนะครับยังไม่มีการติดต่อไปหาใครใดๆทั้งสิ้นและตอนนี้บอร์ดบริหารแมนยูก็จะยังคงไว้เนื้อเชื่อใจเทนฮากต่อไปก่อนสักสองแมตช์นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากริชาร์ดมาตินนะครับผู้สื่อข่าวจากโกนะฮะที่ออกมารายงานว่าถ้าแมนยูตัดสินใจแยกทางกับเทนฮากแมนยูนะครับจะต้องเสียค่าชดเชยเพื่อยกเลิกสัญญากับเทนฮากด้วยจำนวนเงินประมาณ สิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์กันเลยทีเดียวนะครับซึ่งเงินจำนวนนี้นะครับก็ไม่ใช่น้อยๆนะฮะด้วยบอร์ดบริหารแมนยูเนี่ยไม่อยากจะเสียเงินในส่วนนี้ไปถ้าเกิดว่าเสียเงินในส่วนนี้ไปและไปหาโค้ชคนใหม่เข้ามาแทนเนี่ยมันก็จะต้องหาเงินจากส่วนหนึ่งเพื่อมาปิดอีกส่วนหนึ่งนะครับเขาไม่อยากจะทำอย่างนั้นนะครับถ้าเกิดว่ายกเลิกสัญญาเนี่ยก็อยากจะยกเลิกให้ถูกที่สุดนะครับ ต่อมานะครับก็มาเช็คผลงานสุดห่วยของเทนฮากกับแมนยูนะครับที่เคยคุมทีมมาแล้วแพ้เนี่ยโดยอันดับหนึ่งนะครับก็คือแพ้ลิเวอร์พูล ศูนย์เจ็ด สอง แพ้ลิเวอร์พูล ศูนย์สาม สาม แพ้แมนซิตี้ สามหก สี่ แพ้แมนซิตี้ ศูนย์สาม ห้า แพ้สเปอร์ ศูนย์สาม หก แพ้สเปอร์ ศูนย์สอง เจ็ด แพ้เบรนท์ฟอร์ด ศูนย์สี่ ห้า แพ้เซบีย่า ศูนย์สาม หก แพ้บอร์นมัธ ศูนย์สาม เจ็ด แพ้นิวคาสเซิล ศูนย์สาม และ แปด แพ้คริสตัลพาเลซ ศูนย์สี่ โอ้โห ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับว่าเทนฮากแพ้มาแล้ว แปด ครั้ง โดย แปด ครั้งนะครับ สกอร์แต่ละครั้งเนี่ยโอ้ไม่ต่ำกว่า สาม เม็ดขึ้นไปเลยนะครับ โอ้ เหลือเชื่อจริงๆนะครับว่าเทนฮากยังได้คุมทีมแมนยูต่อไปเนี่ยจนถึงตอนนี้นะฮะ จนถึงณตอนนี้ แต่ก็อย่างว่าแล้วครับ เทนฮากก็ผ่านมาได้ด้วยถ้วยรางวัลที่เขามีอยู่นะฮะ มันก็เป็นอะไรการการันตีนั่นแหละ แต่ ไม่น่าจะเชื่อเลยนะฮะว่าแพ้ตั้งแปดครั้งและสกอร์มันเละขนาดนี้นะฮะ อ่ะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าบอร์ดบริหารแมนยูจะตัดสินใจอนาคตเทนฮากอย่างไร แต่ที่แน่ๆนะครับหลายต่อหลายคนเนี่ยอย่างฟาบิซิโอ โบโรโบโนนะครับเขาได้บอกแล้วว่าอีกสองนัดต่อไปนะครับจะเป็นนัดสำคัญของเทนฮากถ้าเทนฮากยังแพ้อยู่แน่นอนว่าบอร์ดบริหารแมนยูอาจจะมีการพิจารณาที่จริงจังกันขึ้นนะครับ สำหรับข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ